สวัสดีครับ เต็นท์เกตุปทุมยูสคาร์นิมิตใหม่ลำลูกกาคลอง7นะครับ วันนี้ทำคลิปวิดีโอนำเสนอ สวย สวยจริงๆ รถสวย เป็น Honda CRV Generation ที่ 3 นะครับ เป็นตัวเครื่อง 2,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ปี 2007 ติดตั้งแก๊ส LPG ถังโดนัทหัวฉีดอย่างดีเลย ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมทุกจุด ไม่มีตัดต่อไม่มีแก้ไขดัดแปลงใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตะเข็บเดิม ซอกเดิม ทุกจุดเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิม สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบ นี่ครับ น้ำหม้อน้ำนิ่ง ๆ เลยนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถที่ทางเต็นท์เนี่ยเจ้าของเต็นท์ใช้เอง แล้วก็ล่าสุดปีใหม่เนี่ยเดินทางลงภูเก็ตไปกลับ แล้วก็ขึ้นไปที่อุตรดิตถ์รวมแล้วเบ็ดเสร็จเดินทาง 2,000 กว่ากิโลนะครับ ไม่มีปัญหาเครื่องเกียร์ดีมาก ภายในสวยๆ ไม่ขาดไม่เก่าไม่โทรมนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คประตูหน้าซ้าย สภาพคอนโซลรถใหม่มากนะครับ สวยงามจริง ระบบไฟฟ้าทุกจุดใช้ได้ครบนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คประตูหลังซ้ายนะครับ อันนี้ในฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คข้างหลังนะครับ ยังอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุแม้แต่น้อยนะครับ อันนี้เม็ดอาร์คประตูหลังขวานะครับ อันนี้เม็ดอาร์คประตูหน้าขวานะครับ เลขไมล์แท้ที่ 253,450 กิโลเมตรนะครับ เป็น Honda CRV Generation ที่ 3 เครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับติดตั้งแก๊ส LPG หัวฉีดอย่างดีสมบูรณ์พร้อมใช้ทุกส่วนนะครับ เครื่องยนต์ดีเดินนิ่งเดินเงียบเกียร์ออโต้เข้าทำงานปกติ ระบบแก๊สใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดมากเลยเปิดราคาขายกันที่ 278,000 บาท 278,000 บาท เงินสดต่อรองได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสนใจทักมาเลยนะครับ เต็นท์เกตุปทุมยูสคาร์นิมิตใหม่ลำลูกกาคลอง 7 0897927505 0619465472 ครับ สวัสดีครับ